ใครค่ะอ่าหลายๆคนที่อยากจะใช้ครีมต่างๆนานานี่ของคุณผู้ชายเขาเนี่ยนะคะเลอลุกก็มีหลายอย่างครีมมาร์กหน้าเซ รั่ม day night ไม่ได้อยู่ตรงนี้มีแบบซองด้วย เช่นนี้ นะ
โฆษณาเข้าแล้ว
แล้วก็เออคือมันถ่ายเองไม่ได้ก็จะต้องเออคุณเลขา
ครับ
คุณเลขา คุณเลขาคือ คือตอนนี้ต้องทำงานแล้วต้องให้คนอื่นถ่ายรูปให้นะคะ
ได้ครับ
ใช้ใช้ใครได้บ้างคะ
เอ่อ
ซาร่า
อุ้ย ซาร่า ซาร่าเดี๋ยวถ่ายถ่ายเป็นคลิปให้หน่อยนะคะ
ได้
โอเคค่ะโอเคค่ะหนึ่งคลิปก็ทำอะไรคะ
อันนี้ครับ
จะให้หนูเป็นทั้งหมดนี้เลยเหรอ
ใช่
เออนะ เออก็คือครีมพวกนี้รักษาปัญหาเรื่องนี้สิว <laughs> กระ เหี่ยว
เฮ้ย I love you
โอ๊ ย
ขนเลย
นายหนูไม่เห็น
ขนเลย
ขนลุก
ขนเลยขนเลยขนเลย
กันลุกกันเลยทีเดียว
เล่นเองเขินเอง คือ
ไม่ได้
ตรงนี้นะ
ไม่ได้เกินเลย
เล่นเองเขินเองนะฮะ
ออทาออเดย์ออนไนหน้าขาวใสอมชมพู
เล่นเองเขินเองก็ ก็เป็นแบบนี้ฮะอาการจะจะประมาณ
ความรู้สึกเป็นยังไง
ทำไมร้อนหู
เนี่ยออเดย์ออนไนหน้าขาวใสอมชมพู
ใช้แล้วจะร้อนหูปะ ใช้แล้วหน้าเลยนี่ยังไม่ได้ใช้เลยนะเนี่ย
ต่อต่อ
ต้องแก้ปัญหาเรื่อง ฝ้ากระเหี่ยวย่นสิว อันนี้ด้วยนะ
เออแปะแปะลงไปจะได้เห็น
อันนี้ด้วยนะแก่เออเดี๋ยวจะแปะ บนหน้าเพื่อที่จะทำคลิปแล้วเรามาดูคลิปกันว่าคลิปจะออกมาแบบไหนอันนี้คุณผู้ชายเขาดีไซน์ก็ค่ะ
อืม
โอ
โอ้โห
้
เอาเหี่ยวกันแล้วกัน
นิ้วล็อกละเกินนิ้วล็อกละเกิน
อ่ะ เก๋อยู่ตรงนี้แล้วกันเออ
แก่แล้วแก่ปะ
แล้วก็ย่นครับ แหนมปลาย่น
แก่แก่แล้วรักป้า แก่แล้วจะรักป้า
เอา นี่กระครับครบ ไปครับเดี๋ยวเราไปดู คลิปต่อไปกัน
ไป ก็วันนี้สำหรับพนักงานหัดใหม่นะคะก็โดนรับน้องด้วยการแปะหน้า แล้วก็มาดูขั้นตอนว่าต่อไปจะ ทำอะไรกันคะ ฮะ บอกรัก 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 บอกรัก
พี่เจครับแล้ว
เริ่มดูเลยค่ะ
เอาเต้นดิ
ขอบคุณครับ
ไม่ต้องหน้าก็ไม่พอ แล้วเมื่อไรจะได้ข้อค่าเนี่ย
อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคืนนี้
น้อง แกะอยู่
อ๋อ
ถ่ายงานเสร็จพาไปตื้อ
ที่หน้าอยากตามเอาอะไรมาติดที่หน้าหนู อ๋อเพิ่งรู้ว่าการทำงานเขาเป็นอย่างนี้คือเราถนัดแต่อยู่บนเวทีจับไมค์บนเวทีเราไม่รู้ขั้นตอนแบบว่า เวลาทำงานออฟฟิศเขาทำกันอย่างนี้เหรอ
โยน ออกมาก็ต้องเอาไหมเอาไหมครับเอาไหมครับ
หนูด้วย
พี่เอ็มหนูคุยโทรศัพท์อยู่ป่ะ คุยโทรศัพท์หนูขอเงียบนิดนึงนะ
เงียบค่ะ
เก็บเสียงค่ะ
ห้ามไอห้ามหัวเราะ
พร้อมแล้วครับ หนึ่งสองสาม
พี่จ๋าช่วยหนูด้วยทำไมปัญหาหนูเยอะอย่างนี้พี่ดูสิ
เอาเอา
พี่เล็กลองทาแล้วลองดึงเลยครับ
ลองทาแล้วดึง
เอาทาปลอมๆก็ได้ทาปลอมๆเอาฝานี่มาเลย
สมมุติสมมุติว่าเอาครีมแปะลงไปแล้วก็เอาเอา แล้วเอามืออีกนิ้วอันนึงดันออก
เจ็บหน่อยนะ
จริงด้วย ดังแควกเลยอ่ะโอ้โห
มันเจ็บกับอะไรอ่ะ
ขนอ่อนป่ะคะ
นี่แหละสาวบริสุทธิ์ไงเวลาโดนดึงไปแบบว่า ครั้งแรกมันก็จะเจ็บอย่างเงี้ยเห็นปะ
คิ้วจะหลุดไหมนะ
นี่ นี่อายุขนาดนี้ยังบริสุทธิ์อยู่เหรอ
บริสุทธิ์ไม่เคยผ่านมือใคร
นี่ไงก็อย่างนี้ได้ปะ
อุ้ย
ทิ้งไปเลยครับดึงแล้วทิ้งไปเลย
นึกว่าเหมือนโพสอิทน่ะคือแบบว่าที่มันแบบไม่แน่นขนาดนี้อ่ะ ดังแควกเลยเมื่อกี้
พี่เล็กดึงแล้วโยนได้ไหม
อืม
มันติดมือเหรอ
ไม่ออกมันเหนียวอ่ะ
มันติดมือมันเหนียว
จริงขอโทษนะครับ
โห
เออมันติดมือ
เน้นเน้น เน้นเน้น
ฝ้ากระหรือแม้กระทั่งสิวนะคะรอยสิวดำๆที่อยู่ตามหน้าเนี่ยก็หายไปอ่ะแบบนี้ดีไหมคะพี่จ๋า
อืม ดีครับ ยังไงแล้วถ้าใครอยากจะมีผิวหน้าขาวกระจ่างใสครับอย่าลืมใช้ลาลูฟ้านะครับรับรองได้ว่าคืนเดียวรู้เรื่องครับ
เออคุยเออคุยกับกล้องหน่อย
พอ พอมันใกล้เข้ามาแล้ว
อ่ะ แป๊บเดียวตามทันบอร์ดไม่ทันเป็นเพชรชลา
เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิ
ใครมีหนังยางมั้งให้พี่ล่ามัดนิดนึงสิ
มันควรมัดใช่ไหม
เป็นไงบ้างครับใช้แล้วลุกมาหนึ่งปีแล้ว
โหขอบคุณพี่จ๋ามากๆนะคะที่แนะนำสิ่งดีๆให้กับลาล่านะคะจะมาบอกว่าสำหรับทุกคนที่มีปัญหาสิวฝ้ากระนะคะถ้าใช้ตัวนี้ค่ะแล้วลูกฟ้าคืนเดียวรู้เรื่องรับรองปัญหาสิวฝ้ากระนะคะจะหายไปอย่างแน่นอนนะคะและอีกอย่างหนึ่งใบหน้าของคุณก็จะดูอ่อนไหวขึ้นค่ะจริงไหมจ๊ะพี่จ๋า
ใช่ครับ รับรองได้ว่าลาลูฟ้าคืนเดียวรู้เรื่องเลยครับผม
ลาล่าปลดกระดุมลงอีกนิดนึงได้ไหม
อีกนิดนึง
พอแล้ว
ทำไมอะ
หวัง
โอ้ย
โอ
กดอีก้เม็ดนึงก็ไม่ได้ด้วย
มันไม่ได้ feel เมื่อกี้
เหนื่อยคอแห้งแล้วด้วยคอแห้งแล้วด้วยเหรอคะคอแห้งแบบนี้ต้องยังไงคะคุณเล็ก
ดีคอฟฟี่เลย
เอ้า
เอ้า
โฆษณาเข้าอีกแล้วเหรอ
โฆษณาเข้าได้ทุกอย่างเลยอะ ไม่มีสิ่งไหนไม่มีตัว
คอแห้งกินกาแฟว่ะ
แม่พาหนูไปซื้อโทรศัพท์ใหม่หน่อยอันนี้เมมก็ไม่พออีกโฆษณาเยอะมากอ่ะ
เออคอแห้งทำไงอ่ะ
คอแห้งทำไงกินกาแฟ
กินน้ำสิ
ดีคอฟฟี่ดี
ทำอะไรอ่ะ
คอแห้งจังเลย
คอแห้งคอแห้งเป็นผงแม่ชมยงขอน้ำกินทีเหรอ
เพลงอะไรอ่ะ
ใช่ไหมวะ
เอาไหม
ไม่เกิดไม่ทัน
ฮะ
เอาไหม
อ่ะ
เอาอะไร
ถ่ายต่อเลยไหม
ไปต่อเลยเขาหิวน้ำกันแล้วเนี่ยเดี๋ยวหนูไปเอาน้ำให้อ่ะ
ต้องขอบคุณพี่จ๋ามากๆเลยนะคะที่แนะนำสิ่งดีๆให้ค่ะลาล่าใช้มาหนึ่งปีเต็มๆนะคะก็ทำให้หน้าของลาล่านะคะมีผิวที่เนียนนุ่มแล้วก็ชุ่มชื่นขึ้นด้วยนะคะและที่สำคัญนะคะปัญหาสิวฝ้ากระของลาล่านะคะยิ่งกระตรงโหนกเนี่ยนะโอ้โห มันดูกระจ่างหน้าดูใสขึ้นมากและเวลาทำงานนะคะอยู่ในกองถ่ายหรืออยู่บนเวทีลาล่ามั่นใจขึ้นมากเลยค่ะเหมือนเราได้ผิวใหม่ผิวเด็กกลับคืนมาอีกครั้งเลยขอบคุณพี่จ๋านะคะ
อืม ครับผมยังไงฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับครีมมาน่าฤดูฟ้ารับรองได้ว่าคืนเดียวรู้เรื่องเลย
คืนเดียวรู้เรื่อง
ใช่ครับ
แก้มนิ่มจังเลยครับ ใช้ครีมแล้วดูแล้วเป็นไงบ้าง
ต้องขอบคุณพี่จ๋ามากๆเลยนะคะที่แนะนำสิ่งดีๆให้ค่ะลาล่าใช้มาหนึ่งปีเต็มๆนะคะก็ทำให้หน้าของลาล่านะคะมีผิวที่เนียนนุ่มแล้วก็ชุ่มชื่นขึ้นด้วยนะคะและที่สำคัญนะคะปัญหาสิวฝ้ากระของลาล่านะคะยิ่งกระตรงโหนกเนี่ยนะโอ้โห มันดูกระจ่างหน้าดูใสขึ้นมากและเวลาทำงานนะคะอยู่ในกองถ่ายหรืออยู่บนเวทีลาล่ามั่นใจขึ้นมากเลยค่ะเหมือนเราได้ผิวใหม่ผิวเด็กกลับคืนมาอีกครั้งเลยขอบคุณพี่จ๋านะคะ
ครับผมยังไงฝากไว้ด้วยครับสำหรับครีมมาน่าฤดูฟ้ารับรองได้ว่าคืนเดียวรู้เรื่องเลย
คืนเดียวรู้เรื่อง
อันนี้แหละไหมอันนี้แหละ
ซื้อไหมคะ
พร้อมกันแล้ว
ซื้อไหม
ซื้อแล้วซื้อแล้ว
ซื้อแล้วเนาะโอเค
เพราะถ้าไม่ซื้อก็จะแบบใหม่เรื่อยใหม่เรื่อย
อ่ะล้างหน้าได้จ้า
ต่อไปเป็นอะไรจ๊ะ
ไปล้างหน้าก่อนละกัน
ล้างให้ไหมจ๊ะ
อืม อืม
ดูแลดูแลนี้ เหนียวติดเหรอ
อืม ตายละ ยิ้มยิ้มละมุนละมุน
ลืมไปว่าภาพนิ่ง